สวทช ร่วมส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม มอบถุงยังชีพที่บรรจุสิ่งของจำเป็น พร้อมนวัตกรรมสุดเจ๋งจากงานวิจัย สวทช และหน่วยงานพันธมิตร เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบภัย โดยนวัตกรรมที่ สวทช ส่งมอบในครั้งนี้ มีทั้งเครื่องกรองน้ำด้วยนาโนเทคโนโลยีร่วมกับระบบ Reverse Osmosis สำหรับผลิตน้ำดื่มสะอาด น้ำยาฆ่าเชื้ออาเจิมโก สำหรับทำความสะอาดพื้นผิวและฆ่าเชื้อโรค หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ Enbreeze ผลิตภัณฑ์เจลไล่ยุง สกินช็อต ผลิตภัณฑ์โลชั่นไล่ยุง มิลลิ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มโปรตีนถั่วเหลือง มาบีดี ผลิตภัณฑ์โปรตีนสูงพร้อมดื่ม นาวเวโปรตีน และข้าวสารที่มีทั้งข้าวหอมชลสิทธิ์สอง และข้าวหอมนาเล ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่พัฒนาร่วมกันระหว่างไบโอเทค สวทช กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน สวทช รวมใจเพื่อน ช่วยเพื่อนผู้ประสบอุทกภัยให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน